กระสุน.45อ่ะ นี่นะครับเป็นกระสุนซ้อม
โอเค
เป้าขวาขวา
เป้าขวานะครับ ลั่นเลย เป้า
อย่านิ้วเข้าไปอีกมัน อย่านิ้วเข้าไปอีกครับ ไกลมันหนักอ่ะ
หูดับไปเลย
โหดแท้โหดแท้
หูดับไปเลยที
มันวะมันวะ
ต้องหาข้าวมองมาอุดหู
ระวังร้อนนะปลอกกระสุนนะ
โอ้โหหูดับเลยกี หูดับเลยครับ
โหดแท้โหดแท้
ดูนู่น ดูแผลดูแผล ดูความใหญ่ของแผล
กระดาษกระจุยอ่ะ
หูดับเลย
เอาเลยครับแบดมินทอพร้อม ทอเป้าซ้ายสุดใช่ไหม
เอาให้มั่นเอาให้ ไม่ต้องรีบ กดล่างตลอดเลยว่ะ
หมด
กดแล้ว
ไอ้ กวบเลยบอกคือเป้ากลาง
อ้าวไม่บอกไม่ได้ยิน
พี่ได้ยินไหม ผมบอกผมเป้ากลาง
ไอ้ทอมยิงกดต่ำว่ะ เฮ้ยมันดีว่ะกี่ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่า.45แม่งยิงมัน
มันแพงเลยดิ
โหยังดับไม่เลิกเลยนะยังวีอยู่เลย5 นัด CZ เหรอ CZ เหมือนเดิม
CZ 97B ครับ
โอเค.45ครับ สวยมาก สวยมากครับ สวยมาก โอเค เฮ้ยยิงสวย เฮ้ยรู้สึกว่า
มันกว่า
โอ้โห
มันกว่าจริงครับพี่มันกว่าจริง
มันกว่า
ปักเลยสถานถึงนิ้วเลย
เด้งเลยเด้งตลอดเลย
เดี๋ยวมันก็ชิน
เฮ้ยมัน
เป็นกบ
รู้สึกว่ายิงไปเรื่อยๆแล้วมันจะเริ่มเที่ยงนะ
ครับ
เป้าจะเริ่มเที่ยงขึ้น
ตอนนี้มันจะเย็น
ใส่กลับยังดีกว่าวะ
มันจริงมันจริง
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่ายิงจุด45มันมัน
พร้อมครับรอบที่สอง โอ้โห โอ้โหเสียงใช้ได้ บุบอย่างนี้เลย
รู้เลยว่าแรงดันอากาศอะแรงดันอากาศอะ แรงดันอากาศมันเยอะจริง
ครับ
ลูกโม่ ลูกโม่มันไม่ค่อยน่า ลูกโม่มันไม่ค่อยน่า
แน่นดี
อยู่ดิ
มันอยู่ที่ ทำไมไม่แน่นมันเป็นลูกโม่ออกมา
เฮ้ยทองมันลงล่างตลอดเลยวะ
งัดปืนขึ้นหน่อยเล็ก
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เออ
นั่นแหละพอดีเลย
โคตรฟุกเลย เข้ากลางเลย
แรงดันอากาศ
ข้างล่างอีกแล้วฟุกลูกเดียวนี่หว่า เปลี่ยนกันบ้าง ตึบ ยิงช้าๆกระสุนมันแพง
ยิงหัดยิงขอดูหน้าตาปืนหน่อยชัดๆนะ
97B ครับ.45 97B
อ๋องั้น
เจ๋งอะสวยอะ
จะได้เบาขึ้นดึงออกไปหน่อยไม่เป็นไร
ทั้งสวยทั้งโหด สวยโหดสวยโหด
โหดแท้โหดแท้
สะใจอะ เฮ้ยแม่งยิงแล้วสะใจจริงว่ะ
เสียงลูกโม่เบาไปเลยอะ
อืม จริงจริงจริง
นะเสียงปืนลูกโม่เบาไปเลย
แต่ขนาดนี้มี UMP มึงเอ้ยบันไลแน่
มัน GMP นี่คือ.45อะ โป้ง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 มา หมดแล้วเหรอ
ออกขวาเยอะหน่อย
ไปถึงไส้ติ่งกูเลย
เดี๋ยวคราวนี้จะขึ้นซ้ายแล้ว ปืนมันออกขวา หมด <laughs> แป๊บเดียวหมด
แต่แม่งมันก็50 นัดเหมือนกันไม่ใช่หรอ
50 นัดตอนนี้ยิงแล้วมันเนี่ยมันหมดเร็ว
ร้อนเลย
พออย่าหันปืนเข้ามา อย่าซนดีไม่ได้ยิงอย่าซน
น้ำมันปืนเต็มนิ้วกูเลย
ดีละถ้ามันไม่มีน้ำมันปืนมึงจะยิงไม่ได้ สถาน
อ่ะ
มันจริงพี่